สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ แนะนำตัวก่อนเลยนะคะดิฉันรัตนันแสงแก้วหรือชื่อเล่นชื่อว่ากุ้งนะคะ วันนี้โชคดีมากๆค่ะ ที่ได้มีโอกาสได้มาแบ่งปันในเรื่องแผนการตลาดของบริษัท Grand Diamond Rich Mutual ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยโอกาสเนี้ยกุ้งได้รับมาเมื่อ 8 ปีที่แล้วค่ะทุกท่าน เป็นโอกาสที่บอกกับตัวเองว่ามันจะใช่เหรอ มันจะเป็นไปได้หรือเปล่านะคะ แต่ 8 ปีมันพิสูจน์แล้วว่าด้วยแผนการตลาดที่สุดยอดแล้วก็ยอดเยี่ยมมากๆเนี่ยทำให้เราเนี่ยมีวิถีชีวิตที่ดีขึ้น สามารถปลดหนี้ได้ สามารถที่จะนะคะใช้จ่ายในครอบครัวได้นะคะ ถือว่าเป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งเลย ที่ภาษาที่เราเรียกก็คือสามารถที่จะเป็น passive income ได้นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะคุณอยากจะมาแบ่งปันในเรื่องของแผนการตลาดค่ะ เพราะว่าบริษัทของเรานะคะก่อตั้งมาเมื่อ 10 ปีแล้วค่ะท่าน ด้วยการบริหารของผู้บริหารสองท่านนะคะวันนี้เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับผู้บริหารของเราก่อนเลยนะ ผู้บริหารของเรานะคะ ทั้งสองท่านเลย นี่คือสำนักงานใหญ่ของเราค่ะสำนักงานใหญ่ของเราตั้งอยู่ที่ 338/107 นะคะ ชั้น 8 อาคารหลักสี่พลาซ่านะคะ ถนนแจ้งวัฒนะนะคะ กรุงเทพมหานครนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะออฟฟิศของเรานะคะ ถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ที่สำคัญค่ะ ท่านใดที่ต้องการที่จะเข้าไปออฟฟิศของเราก็สามารถที่จะเข้าไปเยี่ยมชมได้นะคะ และอีกประการหนึ่งค่ะ นี่คือออฟฟิศของเรานะคะ แล้วก็ผู้บริหารอีกท่านหนึ่งที่กุ้งอยากจะแนะนำให้รู้จักเลยก็คือท่าน CEO สมิทธาวัฒนาชัยผล เป็นคนที่เขียนโปรแกรมการจ่าย ผลตอบแทนให้กับเราเนี่ยเป็นวินาทีเป็นรายวันแล้วก็เป็นรายเดือนนะคะ แล้วยังนำสินค้าทั้งหมด 8 รายการให้เราทำการตลาดด้วยนะคะ ถือว่าเป็นบุคคลที่เคยอยู่เบื้องหลังนะคะ เป็นโปรแกรมเมอร์ที่เขียนแผนการจ่ายผลตอบแทนเนี่ยให้กับบริษัทเครือข่ายขายตรงเยอะแยะมากมายเลย แต่วันนี้นะคะจับมือกับผู้บริหารท่านนี้ค่ะ คือท่านพิรุณวงศ์สุวรรณค่ะสองท่านนี้จับมือกันนะคะท่านประธานพิรุณวงศ์สุวรรณนะคะ ก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่เคยทำธุรกิจเครือข่ายมาล้มเหลวไม่เป็นท่านะคะ แล้วมากไปกว่านั้นนะคะ อดีตของท่านก็คือเคยรับราชการนะคะ เป็นทหารที่สัตหีบนั่นเอง แต่ด้วยความหลงไหลในธุรกิจเครือข่าย ก็ลองผิดลองถูกมาหลายค่ายนะคะ ล้มเหลวทั้งหมด 16 ปีเลยทีเดียว แต่วันนี้นะคะด้วยความที่ท่านล้มเหลวเยอะๆเนี่ย ท่านก็เลยมองเห็นว่าโอเคแหละ การจะทำธุรกิจเครือข่ายน่ะ มันจะต้องผ่านกระบวนการอะไรเยอะแยะมากมาย แล้ววันนี้เป็นที่ประจักษ์แล้วค่ะว่านะคะ ท่านได้ใช้ประสบการณ์ของท่านในการทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยนะคะ แล้วก็จัดตั้งบริษัทเป็นของตนเอง ตอนนี้สร้างผู้นำผู้บริหารที่สามารถทำรายได้หลักแสนหลักล้านเนี่ยมากกว่า100 รหัสเลยทีเดียวนะคะ เป็นผู้ก่อตั้งบริษัทของเราด้วยนะคะ นั่นก็คือท่านประธานพิรุณวงศ์สุวรรณ สองท่านนี้แหละค่ะนะคะที่เป็นนะคะหัวหอกที่สำคัญเลยนะคะที่จะทะยานทำให้ธุรกิจจีดีของเราเนี่ยนะคะทะยานไปได้ไกลเลยตอนนี้ธุรกิจของเราก็เปิดมาทั้งหมดเนี่ยก็10 ปีนะ10 ขวบแล้วนะคะอ่ะทีนี้โอกาสที่กุ้งอยากจะบอกนะคะทุกคนเลยเนี่ยที่กุ้งเคยรับมาเมื่อ8 ปีที่แล้วเนี่ยมันเป็นโอกาสของการทำรายได้ตั้งแต่ 20,000 ถึงนะคะ 100,000 บาทต่อเดือนโดยใช้ระยะเวลาเพียงแค่6 เดือนเท่านั้นเองนะคะถามว่าแวบแรกที่ได้ยินแผนแบบนี้มีความรู้สึกว่าเอ้ยมันจะใช่เหรองานประจำที่เราทำเนี่ยทำมา15 ปี 20 ปียังไม่ได้เดือนละแสนเลยนะนั่นคือแวบแรกถูกต้องไหมคะแล้วเราต้องไปขายสินค้าเท่าไหร่ล่ะมันถึงจะทำเงินได้ขนาดนั้นนี่คือสิ่งที่เราโดนโปรแกรมมาเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะมันไม่ใช่แบบนั้นเลยเนาะทีนี้มาดูกันค่ะว่าหากเราทำรายได้เดือนละ 20,000 ถึง 100,000 บาทต่อเดือนเนี่ยถ้าเราทำเพียงลำพังเพียงคนเดียวนะคะทุกท่านคิดว่ายากไหมตัวกุ้งเองคิดว่ายากมากเลยนะเพราะด้วยความคิดที่เรามีความคิดว่าต้องเอาสินค้าไปขายเนี่ยแล้วมันจะทำรายได้เดือนละแสนได้ยังไงเนาะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีตัวช่วยหรือสี่หุ้นส่วนที่ค้ำยันความสำเร็จให้กับเราเนาะนั่นก็คือ1บริษัท GD บริษัท GD เป็นบริษัท MLM นะคะก่อตั้งเมื่อปีพ.ศ. 2556 ด้วยทุนจดทะเบียนเนี่ย10 ล้านบาทยื่นจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายสคบแล้วก็อย.แล้วนำเข้าสินค้าให้เราทำการตลาดทั้งหมด8รายการเลยนะคะเยี่ยมเลยนี่คือหน้าที่ของ GD หุ้นส่วนที่2ค่ะนั่นก็คือทีมหรือ Line of Sponsor ทีมทำหน้าที่อะไรทีมคือกลุ่มคนที่คอยให้ความช่วยเหลือแนะนำให้คำปรึกษาและมากไปกว่านั้นนะคะยังเป็นพี่เลี้ยงพาเราทำงานภาคสนามด้วยนะคะทีมหรือ Line of Sponsor หรือใครบางคนที่ชวนคุณมานั่นแหละค่ะ เขาจะคอยช่วยเหลือคุณนะคะหุ้นส่วนที่3เราเรียกว่าระบบคือ System ระบบคือกระบวนการที่ถูกจัดเตรียมขึ้นมานะคะเพื่อสนับสนุนและพิสูจน์แล้วว่าได้ผลจริงและมีประจักษ์พยานหลักฐานนะคะก็คือผู้นำของเราหรือผู้บริหารของเรานะคะที่สามารถทำรายได้มากกว่า1ล้านบาทมากกว่า100รหัสเลยนะคะ100,000 ถึงล้านบาทมากกว่า100รหัสเลยเราเรียกว่าทีมผู้นำนะคะบริษัทดำเนินการมา10 ปีแล้วนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรามีผู้บริหารผู้นำที่ทำรายได้หลักแสนหลักล้านมากกว่า100รหัสเลยนะคะและอีกเครื่องมือหนึ่งนะคะที่เป็นระบบเราเรียกว่าเครื่องมือสนับสนุน5ห้องเรียนให้เราได้เรียนรู้ฝึกและช่วยเหลือในกรณีที่เราไม่มีประสบการณ์ในกรณีที่เราเนี่ยไม่รู้เลยว่าเราจะทำงานธุรกิจแบบนี้ในรูปแบบไหนนะคะเรามี5ห้องเรียนให้เข้าเนาะนะคะ3หุ้นส่วนนี้การันตีความสำเร็จให้กับเราแล้ว 70% เลยทีเดียวเยี่ยมไหมคะ เยี่ยมมากเลยนะคะและตัวเราล่ะนะคะตัวเราทำยังไงทำ 30% นะคะหากเราต้องการทำรายได้เดือนละ 20,000 ถึง 100,000 บาทต่อเดือนในระยะเวลา6เดือนฝันใหญ่ได้ไหมคะนะคะบอกได้เลยว่าธุรกิจนี้ไม่มีเจ้านายลูกน้องไม่มีการบังคับกันใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นตัวเราเองค่ะเป็นคนที่บอกกับเรานะคะว่าเราต้องการจะทำรายได้เท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นความฝัน นะคะความต้องการของเราคือเจ้านายของเรานะคะเป็นนักเรียนที่ดีเรียนรู้อะไรคะเรียนรู้อยู่กับทีมอยู่กับระบบเรียนรู้อยู่กับ5ห้องเรียนค่ะแล้วกล้าลงทุนกล้าลงทุนในที่นี้คือสมัครเป็นหุ้นส่วนกับบริษัทและกล้าลงทุนในเรื่องของเวลานั่นเองนะคะร่วมทีมแล้วก็ทำตามระบบ 100% เลยเยี่ยมไหมคะถ้าเราทำแบบนี้นะคะ4หุ้นส่วนนะคะมีโอกาสที่จะสำเร็จกับธุรกิจ GD ถึง 100% เลยทีเดียวสุดยอดมากๆมากไปกว่านั้นค่ะหากเราต้องการเป็นหุ้นส่วนกับบริษัทง่ายนิดเดียวนะคะสมัคร100บาทเพื่อซื้อกินซื้อใช้ค่ะไม่ต้องทำธุรกิจก็ได้นะคะหรือหากเราต้องการจะสร้างธุรกิจสมัคร300บาทค่ะทุกท่านนะคะซึ่งถามคำถามง่ายๆจะสมัคร100บาทหรือสมัคร300บาทดีคะ แน่นอนต้องสมัคร300บาทอยู่แล้วจริงไหมนะคะเพราะว่าเรามาเพื่อสร้างธุรกิจจริงๆนั่นเองนะคะทีนี้มาดูกันค่ะว่าหากเราสมัคร300บาทแล้วนะคะสิทธิประโยชน์ที่เราจะได้รับเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะหากเราสมัคร300บาทบริษัทจะมอบตำแหน่งให้กับเรานั่นก็คือตำแหน่ง Member ทั้ง3รหัสเลยทีนี้มาดูกันว่าสิทธิ์นะคะที่เราจะได้รับมีอะไรบ้าง 1. สิทธิ์ในการซื้อผลิตภัณฑ์นะคะทุกรายการในราคาสมาชิกนะคะจะมีส่วนลดอยู่ที่ 20-25% สิทธิ์ข้อที่2ก็คือสิทธิ์ในการจัดจำหน่ายสินค้าจะมีกำไรอยู่ที่ 20-25% เช่นเดียวกันค่ะและก็สิทธิ์ข้อที่3นี่ชอบมากๆเลยนะคะเขาเรียกว่าสิทธิ์ในการสร้างเครือข่ายซึ่งประกอบไปด้วยสิทธิ์ในการแนะนำคนเข้าสู่ธุรกิจค่ะทุกคน และก็สิทธิ์ในการรับโบนัสทุกช่องทางจากบริษัทนะคะ สิทธิ์ข้อนี้นะคะเป็นการรับโบนัสเนี่ยจะเป็นไปตามตารางผลตอบแทนของบริษัทดังนี้ค่ะมีตำแหน่งให้นะคะเราเรียกว่าตำแหน่งทางธุรกิจนะยกตัวอย่างง่ายๆค่ะนะคะเราขายแฟบสบู่ยาสีฟันถ้าเราไปขายร้านโชห่วยก็กำไรหลักพันแฟบสบู่ยาสีฟันไปขายในร้านนะคะเซเว่นอย่างเงี้ยสมมติก็กำไรหลักหมื่นขายแฟบสบู่ยาสีฟันเหมือนกันแต่ไปขายในบิ๊กซีหรือโลตัสเนี่ยก็กำไรหลักแสนเพราะฉะนั้นขนาดการลงทุนของเราจะบ่งบอกถึงรายได้ของเรานะคะมาดูตำแหน่งที่1เราเรียกว่าตำแหน่ง Member ค่ะตำแหน่งที่2 Bronze ตำแหน่งที่3 Silver ตำแหน่งที่4 Gold และตำแหน่งที่5 Diamond นั่นเองค่ะทีนี้เนี่ยแต่ละตำแหน่งต้องมีคุณสมบัติหรือมีองค์ประกอบอะไรบ้างแต่ละตำแหน่งนะคะเราจำเป็นต้องมีการสั่งซื้อสินค้านะคะในรหัสของตัวเองนะคะสินค้าแต่ละรายการจะมี PV หรือคะแนนกำกับโอเคไหมคะเราเรียกว่า PV ส่วนตัวเนาะหากเราเป็นตำแหน่ง Member นะคะบริษัทบอกว่าไม่จำเป็นต้องสั่งซื้อสินค้าก็ได้เราก็จะได้สิทธิ์ข้อที่1กับข้อที่2สิทธิ์ในการซื้อผลิตภัณฑ์ในราคาสมาชิกแล้วก็สิทธิ์ในการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของบริษัทนะคะได้กำไร 20-25% นั่นเอง แต่หากเราเป็นตำแหน่งบอลค่ะนะคะเราต้องมี PV ส่วนตัวอยู่ที่ 1,000 PV ขึ้นไป Silver 2,000 PV ขึ้นไปนะคะ Gold 4,000 PV ขึ้นไปแล้วก็ Diamond 8,000 PV ขึ้นไปนั่นเอง ถ้าเรามีคุณสมบัตินะคะแล้วก็มีตำแหน่งทางธุรกิจตามที่เราเลือกแล้วทีนี้มาดูกันค่ะว่ารายได้ที่บริษัทจะให้เรารายได้ช่องทางที่1เราเรียกว่า Fast Bonus หรือค่าแนะนำรายได้ข้อที่1นี้นะคะจะออกเป็นเรียลไทม์เป็นวินาทีคีย์ยอดเข้าไปเสร็จปุ๊บนะคะบริษัทจะคำนวณรายได้ให้กับเราทันทีเลย มาดูค่ะหากเราเป็นตำแหน่ง member บริษัทจะให้ค่าแนะนำกับเราทั้งหมด 50% หากเราเป็นตำแหน่งบอลบริษัทให้ค่าแนะนำ 100% และหากเราเป็นตำแหน่ง Silver Gold และ Diamond บริษัทจะให้ค่าแนะนำทั้งหมด 100% ค่ะอันนี้คำนวณเป็นวินาทีนะคะอ่ะมาดูรายได้ช่องทางที่2เราเรียกว่า Binary หรือการจับคู่จ่ายซ้ายแล้วก็ขวานะคะโดยบริษัทมีเงื่อนไขว่าทุกๆ1ซ้าย 1,000 คะแนนขวา 1,000 คะแนนเนี่ยเราจะเรียกว่า1คู่จ่ายจ่ายให้คู่ละ500 บาทนะคะจ่ายยังไงล่ะตามตำแหน่งเลยหากเราเป็นตำแหน่ง member บริษัทขอสงวนสิทธิ์ในการคำนวณโบนัสให้ค่ะถือว่าเป็นเพียงแค่ซื้อกินซื้อใช้เท่านั้นโอเคไหมคะแต่หากเราเป็นตำแหน่งบอลบริษัทจะให้เราวันละ10คู่ต่อวันหรือไม่เกินวันละ 5,000 บาทหากเราเป็นตำแหน่ง Silver ค่ะบริษัทจะให้เราวันละ20คู่ต่อวันหรือไม่เกินวันละ 10,000 บาทแต่หากเราเป็นตำแหน่ง Gold บริษัทจะให้เราวันละ40คู่ต่อวันไม่เกินวันละ 20,000 บาทและ หากเราเป็นตำแหน่ง Diamond นะคะบริษัทจะให้80คู่ต่อวันวันละ 40,000 บาทถ้ามาแบบนี้นะคะวันละ 40,000 บาทนะคะเดือนหนึ่งได้เท่าไหร่คะ1,200,000 บาทนั่นเองค่ะทุกท่านโอ้โหเห็นแผนแบบนี้แล้วโอ้นี่คือทางรอดใช่ไหมคะไม่ใช่ทางเลือกเลยนะคะจบยังคะรายได้ช่องทางที่2ยังค่ะยังมีรายได้ช่องทางที่3เราเรียกว่า matching bonus หรือค่าบริหารทีมรายได้ช่องทางนี้จะจ่ายนะคะเป็นรายเดือนทุกวันที่1ของเดือนถัดไปนะคะโดยบริษัทมีเงื่อนไขว่านะคะจะเอานำเปอร์เซ็นต์นะคะในชั้นลูกหลานเหลนนะคะจากรายได้จับคู่จ่ายในชั้นลูกหลานและก็เหลนมาคำนวณนะคะเป็น matching bonus ให้กับเรามาดูกันค่ะหากเราเป็นตำแหน่ง member แล้วก็ตำแหน่งบอลบริษัทขอสงวนสิทธิ์ในการคำนวณ matching bonus ให้หากเราเป็นตำแหน่ง Silver บริษัทจะคำนวณ matching bonus ในชั้นลูก 20% นะคะและหากเราเป็นตำแหน่ง Gold บริษัทจะคำนวณ matching ในชั้นลูก 20% หลาน 10% และหากเราเป็นตำแหน่ง Diamond ค่ะบริษัทจะคำนวณ matching ในชั้นลูก 20% หลาน 10% แล้วก็เหลน 10% รวมแล้วทั้งหมด 40% ยอดเยี่ยมไหมคะโอ้โหยอดเยี่ยมมากๆนั่นหมายความว่าตำแหน่ง Diamond เนี่ยคือตำแหน่งของการลงทุนนะคะที่มีโครงสร้างที่รองรับรายได้ขนาดใหญ่ดิฉันถามค่ะว่าหากเงินไม่ใช่ปัญหาสำหรับคุณมากจนเกินไปคุณคิดว่าตำแหน่งไหนคะที่เหมาะสมที่สุดในการทำธุรกิจ Diamond ใช่ไหมคะโอ้โหยอดเยี่ยมมากเพราะตัวกุ้งเองเนี่ยก็หลังจากที่ดูตารางการตอบแทนเนี่ยกุ้งก็บอกกับตัวเองว่าถ้าเราจะทำทั้งทีนะคะต้อง ปลดหนี้ให้ได้นะคะก็เลยเลือกตำแหน่งโครงสร้าง Diamond นั่นเองแต่วันนี้ทุกท่านคะหากทุกท่านเป็นคนใหม่แล้วก็เพิ่งสมัครเข้ามาแล้วกำลังเลือกโครงสร้างตำแหน่ง Diamond บริษัทมีโปรโมชั่นค่ะไม่จำเป็นต้องลงที่ 8,000 PV นะคะลงรหัสที่ 1 ในบิลเดียวเพียงแค่ 5,000 PV บริษัทก็จะมอบตำแหน่ง Diamond ให้กับเรานะคะโอ้โหรอบรายได้เต็ม max ของบริษัทที่บริษัทจ่ายให้เลยยอดเยี่ยมมากๆมาดูกันค่ะว่าหากเราเลือกโครงสร้างที่เป็นตำแหน่ง Diamond นะคะ รหัสที่ 1 5,000 PV แต่วันนี้เรามีทั้งหมด 3 รหัสถูกต้องไหมคะเหลือรหัสที่ 2 แล้วก็รหัสที่ 3 นั่นเองหากเราต้องการให้รหัสที่ 2 แล้วก็รหัสที่ 3 ของเราเป็น Diamond เหมือนกันโปรโมชั่นอีกแล้วค่ะเราเพียงสั่งซื้อสินค้าในรหัสที่ 2 2,000 PV ในบิลเดียวสั่งซื้อสินค้าในรหัสที่ 3 2,000 PV ในบิลเดียวใช้คะแนนอยู่ที่ 9,000 PV หรือ 9,000 คะแนนนะคะบริษัทจะแต่งตั้งให้กับเราเป็นตำแหน่ง Diamond ทั้ง 3 รหัสเลยเราเรียกว่าตำแหน่ง TO Diamond ค่ะโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะนี่คือโปรโมชั่นนะคะสำหรับคนใหม่เลยนะทีนี้มาดูกันค่ะว่าหากเราได้เลือกโครงสร้างแบบนี้แล้วสิทธิ์ข้อที่ 3 ที่เราจะได้รับนั่นก็คือสิทธิ์ในการแนะนำคนเข้าสู่ธุรกิจนะคะสิทธิ์ข้อที่นี้สำคัญมากๆเขาเรียกว่าการขยายธุรกิจค่ะทุกท่านนะคะเราได้ไปแนะนำเพื่อนของเราหรือคนที่เรารู้จักนะคะอย่างเช่นเราไปชวนคุณ A คุณ B คุณ C แล้วก็คุณ D เราได้บอกเงื่อนไขแล้วก็บอกสิทธิผลประโยชน์ให้กับ A B C และ D ได้ทราบ สมมุติว่า A B C และ D ตัดสินใจลงโครงสร้างเดียวกับเราค่ะที่ 9,000 PV A ลง 9,000 PV B ลง 9,000 PV C ลง 9,000 PV และ D ลง 9,000 PV รายได้ช่องทางที่1นะคะที่เราจะได้รับนะคะหากตามตารางผลตอบแทนหากเราเป็นตำแหน่ง Diamond เราจะได้ค่าแนะนำเท่าไหร่คะ 100% นะคะ ช่องทางนี้ออกเป็นวินาทีนะคะ A ลง 9,000 PV เราได้ 9,000 บาทค่ะ B 9,000 PV เราได้อีก 9,000 บาท C ลงมา 9,000 PV เราได้อีก 9,000 บาท และ D ลงมาที่ 9,000 PV เราได้อีก 9,000 บาทรายได้ช่องทางนี้นะคะออกเป็นวินาทีนะคะมาดูกันค่ะว่ารายได้รวมเราได้อยู่ที่เท่าไหร่ทั้งหมด 36,000 บาทค่ะทุกท่านยอดเยี่ยมไหมคะโอ้โหยอดเยี่ยมมากเลยนะคะนี่คือค่าแนะนำนะคะรายได้ช่องทางที่2ค่ะรายได้ช่องทางที่2เราเรียกว่า binary หรือการจับคู่จ่ายนั่นเองนะคะบริษัทจะเอาคะแนนเดิมนี่แหละค่ะมาคำนวณให้กับเรานะคะมีซ้ายมีขวาโดยบริษัทมีเงื่อนไขว่าทุกๆซ้าย 1,000 คะแนนขวา 1,000 คะแนนเราเรียกว่า 1 คู่จ่ายจ่ายให้คู่ละ500 บาทนะคะ จะออกทุกวันที่จะออกหลังเที่ยงคืนนะคะคำนวณจ่ายหลังเที่ยงคืนเราเรียกว่ารายได้รายวันนั่นเองมาดูกันค่ะว่ารายได้ของเรานะคะมายังไงนะคะดูรหัสที่1ของเราค่ะรหัสที่1ของเรามีรหัสที่2ลงมานะคะเราเรียกว่าฝั่งซ้ายรหัสที่3ลงมาเราเรียกว่าฝั่งขวานะคะฝั่งซ้ายจะมีทั้งหมด 20,000 PV ซ้ายฝั่งขวา 20,000 PV ขวาเท่ากับ20คู่จ่ายบริษัทจ่ายให้คู่ละ500บาทเราจะได้รับเท่าไหร่คะ 10,000 บาท 10,000 บาทนี้นะคะคือวิกสตองโบนัสในรหัสที่1ของคุณค่ะยอดเยี่ยมมากๆค่ะยังไม่หมดค่ะรหัสที่2ของเรานะคะมี A เป็นซ้ายมี B เป็นขวา A 9,000 PV นะคะ B อีก 9,000 PV เท่ากับกี่คู่จ่าย9คู่จ่ายค่ะจ่ายให้คู่ละ500บาทเป็นเงินทั้งหมด 4,500 บาท 4,500 บาทนี้คือวิกสตองโบนัสในรหัสที่2ของคุณค่ะมาดูรหัสที่3ค่ะรหัสที่3มีซ้ายอยู่ที่ 9,000 PV ขวาอยู่ที่ 9,000 PV นะคะเท่ากับ9คู่จ่ายจ่ายให้คู่ละ500บาทเป็นเงินที่ 4,500 บาท 4,500 บาทนี้คือนะคะวิกสตองโบนัสในรหัสที่3ของคุณค่ะยอดเยี่ยมไหมคะอ่ะมาดูรายได้รวมค่ะจากผู้จ่ายอยู่ที่ 19,000 บาท ทุกท่านคะหากเราทำแบบนี้ใน1เดือนนะคะรายได้ช่องทางที่1กับช่องทางที่2รวมกันเราจะมีรายได้รวมอยู่ที่ 55,000 บาทค่ะว้าวยอดเยี่ยมไหมคะนะคะกุ้งมองดูแล้วเนี่ยรายได้ขนาดนี้เนี่ยก็น่าจะมากกว่าการประจำนะคะของท่านใดหลายๆคนนะคะรวมถึงของกุ้งด้วยเนาะนะคะปกติแล้วเนี่ยทำงานมาเนี่ยก็ งานรายได้เงินเดือนก็ได้ไม่ได้มากขนาดนี้นะคะนี่คือรายได้รายวินาทีแล้วก็รายได้รายวันค่ะยังไม่หมดค่ะยังมีรายได้อีกช่องทางที่3เราเรียกว่า Big Strong Bonus หรือค่าบริหารจัดการทีมนั่นเองจ่ายยังไงคะวันนี้ค่ะเราลง3รหัสอยู่ที่ 9,000 PV นะคะ 9,000 PV ตามตำแหน่งนะคะตามตารางผลตอบแทนหากเราเป็นตำแหน่งไดมอนด์เราจะได้ matching ในชั้นลูก 20% ในชั้นหลาน 10% แล้วก็เหลนอีก 10% รวมเป็นทั้งหมด 40% ค่ะมาดูค่ะนะคะ หากเรานะคะแนะนำ A B C และ D มาหน้าที่ของเรานะคะลงไปช่วยลูกของเรานะคะสมมติว่าเราลงไปช่วย B นะคะ B ก็มี3รหัสเราลงไปช่วย B ให้ประสบความสำเร็จเหมือนกับเราค่ะ B ก็จะมีคุณกอไก่ขอไข่คอควายแล้วก็งองูค่ะ1แตก4นะคะและเราลงไปช่วยขอไข่ค่ะขอไข่ก็จะมีคูณ1คูณ2คูณ3แล้วก็คูณ4มาดูค่ะเราแนะนำคน4คนในชั้นลูกเราจะมีลูกหมด4คนลูก4คนไปแนะนำคนอีก4คนจะกลายเป็นชั้นหลาน16คนค่ะหลาน16คนไปแนะนำคนอีก4คนจะกลายเป็นทั้งหมด64คนนะคะแผน Matching Bonus นี้นะคะชวนลูก4คนบริษัทจ่ายให้กับเราทั้งหมดถึง 64 คนค่ะทุกท่านรู้จักหรือไม่รู้จักเขาก็ไม่ได้สนใจนะคะเขาเอานะคะรายได้จาก Big Strong Bonus นะคะมาคำนวณเป็นเปอร์เซ็นต์ให้กับเรานั่นเองยอดเยี่ยมมากๆค่ะนะคะรายได้ช่องทางนี้จะจ่ายทุกวันที่1ของเดือนถัดไปนั่นเองไม่ต้องไปรอลุ้นหวยนะคะยังไงก็ออกค่ะ ทีนี้เรามาดูค่ะสมมุติว่านะคะ matching bonus นะคะจะคำนวณจาก Big Strong Bonus ในชั้นลูกหลานและเหลนสมมุติว่าลูกของเราทั้งหมด4คนนะคะมีรายได้จาก Big Strong Bonus แค่คนละ 10,000 บาทเราจะมี Big Strong Bonus รวมอยู่ที่ 40,000 บาทตามตารางผลตอบแทนนะคะ เราในฐานะที่เป็น Diamond เราจะมี matching ได้ matching ในชั้นลูกกี่เปอร์เซ็นต์คะ 20% เป็นเงินทั้งหมด 8,000 บาทค่ะและสมมติค่ะหลานของเรานะคะ16 คนทำรายได้ Big Strong Bonus นะคะแค่คนละ 10,000 บาทเราจะมี Big Strong Bonus รวมอยู่ที่ 160,000 บาทตามตารางผลตอบแทนเหมือนกันค่ะหากเราเป็นตำแหน่ง Diamond เราจะได้ matching ในชั้นหลานกี่เปอร์เซ็นต์คะ 10% นั่นเองนะคะก็เอา 10% ไปคูณเท่ากับ 16,000 บาทและเหลนค่ะสมมุติว่าเหลนของเรานะคะทำรายได้จาก Big Strong Bonus แค่คนละ 10,000 บาทเราจะมี Big Strong Bonus รวมอยู่ที่ 640,000 บาทและตามตารางผลตอบแทนหากเราเป็นตำแหน่ง Diamond เราจะได้ matching ในชั้นเหลน 10% ค่ะเท่ากับ 64,000 บาทค่ะทุกท่านว้าวยอดเยี่ยมมากๆนะคะนี่คือ matching bonus จ่ายชั้นลูกชั้นหลานแล้วก็ชั้นเหลนแต่นะคะมาดูตามตารางค่ะแต่หากเราเป็นตำแหน่ง member แล้วก็บอล บริษัทขอสงวนสิทธิ์ในการคำนวณโบนัสให้กับเราไม่ได้นะคะแต่หากเราเป็นตำแหน่ง Silver ค่ะบริษัทจะจ่าย matching ในชั้นลูกให้กับเราทั้งหมด 20% คือ 8,000 บาทค่ะแต่หากเราเป็นตำแหน่ง Gold บริษัทจะจ่าย matching นะคะในชั้นลูก 20% แล้วก็หลานนะคะอีก 10% นะคะเป็นเงินทั้งหมดนะคะ 8,000 บวก 16,000 บาทเท่ากับ 24,000 บาทเท่านั้นแต่วันนี้ค่ะหากท่านได้ตัดสินใจเป็นตำแหน่ง Diamond นะคะเราจะได้ matching ในชั้นลูก 8,000 matching ในชั้นหลาน 16,000 แล้ว matching ในชั้นเหลนอีก 64,000 บาท จ่ายทุกวันที่ 1 ของเดือนถัดไปนะคะมาดูรายได้รวมค่ะนี่คือ matching ที่เราจะได้รับนั่นก็คือ 88,000 บาทค่ะทุกท่านว้าวนี่คือที่มาของคำว่ามนุษย์เงินแสนหากเราทำแบบนี้นะคะกฎ exponential จะทำงานค่ะทุกท่านนะคะเราชวนแค่4คนแต่บริษัทยังคงจ่ายผลตอบแทนให้กับเราทั้งหมด64คนนั่นเองนะคะลูก4หลาน16นะคะแล้วก็เหลนอีก64คนยอดเยี่ยมไหมคะยอดเยี่ยมมากๆค่ะนี่คือแผนการจ่ายนะคะจากบริษัท GD Grand Diamond List Woodworld นะคะที่จ่ายเป็นเรียลไทม์เป็นวินาทีรายวันแล้วก็รายเดือนนั่นเองนะคะแผนการจ่ายไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนนะคะใครเข้ามาในธุรกิจนี้ดูแผน 2-3 ครั้งก็สามารถที่จะเข้าใจ แล้วสามารถทำงานได้เลยนะไม่ต้องไปรอ15วันไม่ต้องไปรอ30วันนะคะจ่ายเป็นวินาทีรายวันแล้วก็รายเดือนได้เลยนะคะ วันนี้ค่ะทุกท่านนะคะนี่คือโอกาสที่กุ้งอยากได้นำมานำเสนอในเรื่องของแผนการตลาดของบริษัท Grand Diamond Lead นะคะโอกาสเป็นของเราค่ะหากเราทำนะคะตัดสินใจเห็นโอกาสนี้แล้วตัดสินใจที่จะทำนะคะ แน่นอนค่ะ ความสำเร็จมาแน่นอนแต่อาจจะสำเร็จช้าหรืออาจจะสำเร็จเร็วแต่ยังไงยังไงถ้าเราทำกับบริษัท GD นะคะยังไงก็สำเร็จแน่นอนนะคะแล้วชีวิตใหม่รออยู่ค่ะทุกท่านแต่วันนี้นะคะเรามาดูแล้วเรามีความรู้สึกว่ามันไม่เหมาะมันไม่ใช่เราแล้วเราไม่ตัดสินใจทำโอกาสที่จะสำเร็จกับธุรกิจ GD ไม่มีค่ะ ชีวิตเดิมๆรออยู่แต่วันนี้ค่ะทุกท่านคะในเมื่อเราต้องการที่จะมีอิสรภาพทางด้านการเงินเวลาแล้วก็สุขภาพนะคะฉันเชื่อว่าทุกคนที่ได้ฟังคลิปนี้แล้วนะคะตัดสินใจที่จะทำเพื่อเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตนะคะดีใจด้วยค่ะเพราะคุณก็เป็นอีกคนหนึ่งค่ะที่ตัดสินใจที่จะทำและก็สำเร็จกับธุรกิจ GD แต่วันนี้ค่ะหากเราตัดสินใจแล้วเรายังมีตัวช่วยนั่นก็คือ5ห้องเรียนที่ค้ำยันความสำเร็จให้กับเราห้องเรียนที่1เราเรียกว่า BP หรือ Business Preview ค่ะเป็นห้องเรียนของการเติมเต็มความรู้และฝึกการทำงานร่วมกับทีมนะคะคนใหม่ๆค่ะที่เข้ามาในห้องเรียนนี้ก็จะได้เรียนรู้เรื่องของสินค้าแผนการตลาดค่ะและที่สำคัญมากไปกว่านั้นนะคะเรายังมี BP ที่เป็นระบบออฟไลน์และระบบออนไลน์ผ่าน Zoom ของเรานั่นเองนะคะท่านใดที่ไม่สามารถที่จะเข้าไปดูในระบบออฟไลน์ก็สามารถดูระบบของออนไลน์ได้นั่นเองนะคะสะดวกสบายมากๆค่ะยุคนี้บอกได้เลยนะคะเป็นห้องเรียนของการตัดสินใจหลายๆคนค่ะเข้าสู่ห้องเรียนนี้แล้วตัดสินใจที่จะเปิดโครงสร้าง Diamond แล้วก็ทำธุรกิจนี้นะคะเพื่อรายได้นั่นเองนะคะพอเสร็จแล้วนะคะคนใหม่ๆคะก็จะเข้าห้องนี้ค่ะเราเรียกว่าห้องเรียนที่2นั่นก็คือสตาร์ทอัพเป็นห้องเริ่มต้นของการทำงานพื้นฐานเพื่อสร้างเครือข่ายนะคะเพื่อให้เราเนี่ยมีความคิดที่ถูกต้องกับธุรกิจเครือข่ายให้เราสามารถทำงานควบคู่กับ upline ของเราได้ให้เราได้เรียนรู้เรื่องของแผนการตลาดสินค้าเราจะทำงานกับผู้คนใหม่ๆได้ยังไงนะคะเป็นเรื่องของการนะคะสตาร์ทในเรื่องของการทำธุรกิจนะคะห้องเรียนนี้นะคะหลายๆท่านเข้าไปแล้วกลับออกมาก็สามารถทำรายได้หลักหมื่นได้นะคะ นะคะเห็นไหมคะสูตรเขียวๆนี่แหละค่ะคือผู้บริหารที่จะมา train เป็นการส่วนตัวให้กับเราเลยนะคะจะได้บอกเลยว่ากระบวนการวิธีการในการสร้างเครือข่ายต้องทำอย่างไรนะคะยอดเยี่ยมมากๆเลยแล้วก็ห้องเรียนที่3ค่ะนะคะเป็นห้องเรียน DU หรือ Diamond University เป็นห้องเรียนรู้เพื่อทำงานแบบมืออาชีพนะคะเป็นห้องเรียนที่ประดับเข็มเกียรติยศให้กับนะคะผู้นำที่ตัดสินใจจะเป็นโครงสร้าง Diamond นะคะประดับเข็มโดยท่านประธานพิรุณวงศ์สุวรรณและท่านCEO สมิทธาวัฒนาชัยผลนั่นเองนะคะคุณมองว่าห้องนี้สำคัญมากๆเพราะห้องนี้เป็นห้องของการลงทุนนะคะที่จะทำธุรกิจเป็นห้องของการตัดสินใจจริงๆนะคะ ห้องนี้นะคะจะเต็มไปด้วยผู้ที่มีความหวังความฝันผู้ที่เป็นหุ้นส่วนกับธุรกิจหลายๆคลาสนะคะออกจากห้องนี้มาก็สามารถทำรายได้ไม่ต่ำกว่าเดือนละ 40,000 แล้วนะแล้วห้องเรียนต่อไปค่ะเราเรียกว่า Dragon Camp นะคะห้องเรียนนี้เหมาะกับใครห้องเรียนนี้เหมาะกับนะคะผู้นำหรือผู้บริหารที่สามารถทำรายได้มากกว่า 120,000 บาทขึ้นไปนะคะเป็นห้องเรียนที่สร้างทีมปรับ mindset สร้างพลังจิตใต้สำนึกหรือ NLP ในเรื่องของจิตวิทยานั่นเองเราจะทำยังไงคะจะดูแลองค์กรอย่างน้อย100บวกได้จะดูแลองค์กรอย่างน้อย300บวกได้นะคะเป็นห้องเรียนของระดับผู้บริหารนะคะเป็นการ management งานนะคะเป็นเรื่องของการปรับ mindset เลยนะคะห้องเรียนนี้สุดยอดมากๆนะคะ เป็นการรวมใจรวมทีมกันเลยและห้องเรียนสุดท้ายค่ะเราเรียกว่าห้องเรียน Success Day และ Red Carpet ห้องเรียน Success Day นะคะเป็นห้องเรียนที่นะคะเฉลิมฉลองให้กับผู้นำที่สามารถทำรายได้หลักแสนและห้องเรียน Red Carpet เป็นการเฉลิมฉลองให้กับผู้บริหารค่ะเราจะใส่ชุดราตรีนะคะสุภาพบุรุษก็ใส่ทักซิโดค่ะงานนี้จะเป็นการมอบเข็มเกียรติคุณนะคะประดับเข็มเกียรติคุณแล้วก็มอบเงินสดและรวมถึงรางวัลต่างๆไม่ว่าจะเป็น BMW นะคะห้องเรียนนี้สง่ามากๆค่ะแล้วก็สวยงามมากๆนะคะเป็นห้องของการเฉลิมฉลองเลยทีเดียวก็ว่าได้นะคะตัวอย่างที่เห็นก็คือผู้บริหารของเรานะคะที่พิชิต BMW 2 คันแล้วนะคะไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะคะแล้วก็หลายๆท่านก็ขึ้นไปรับช่อดอกไม้นะคะแล้วก็ประดับเข็มเกียรติยศด้วยนะที่ท่านประธานพิรุณวงศ์สุวรรณของเราค่ะหลายๆท่านเห็นไหมคะก็ขึ้นไปรับรถนะคะกุญแจรถ BMW นะคะโอ้โหเห็นแล้วนี่นะคะน่าจะเป็นของเรานะคันต่อไปต้องเป็นของเราอย่างแน่นอนเนาะ โอเคค่ะนี่คือโอกาสค่ะนี่คือโอกาสของการทำรายได้จริงๆค่ะวันนี้นะคะกุ้งก็เป็นอีกคนหนึ่งค่ะที่เปิดใจแล้วก็เปิดโอกาสให้กับตัวเองได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้กับธุรกิจของ GD ด้วยแผนการตลาดที่สุดยอดและก็ยอดเยี่ยมมากๆแล้ววันนี้อยากจะแบ่งปันค่ะทุกท่านโอกาสเป็นของท่านค่ะถ้าวันนี้ท่านเห็นโอกาสนะคะลองหยิบยื่นโอกาสมานะคะแล้วก็เรียนรู้1ไม่เกิน2ปีนะคะการันตีรายได้ไม่ต่ำกว่าเดือนละ 100,000 บาท 1,000,000%เลยขอเพียงแต่ว่าให้เราอยู่กับระบบนะคะอยู่กับกระบวนการที่ถูกต้องนะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ